สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทของรถ Honda accorg Gen 9 นะครับ เมื่อได้รับสัญญาณไฟกระพริบที่เขียนว่า key นะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ แล้วก็ถอดลูกกุญแจออกจากตัว body นะครับ โดยการกดปุ่มด้านหลังแล้วก็ดันลูกกุญแจออกนะครับ พอลูกกุญแจออกแล้วก็ใช้มืองัดตัว body นะครับ ต้องใช้แรงงัดพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมงัดไปแล้วก็เลยเหมือนดูง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแบตเตอรี่ออกนะครับ แบตเตอรี่เบอร์ CR 2032 นะครับ ซื้อที่เซเว่นราคา 55 บาทนะครับ งัดออกก็ใช้เครื่องมือดันแบตออกนะครับ พอเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบกับ ซึ่งตอนงัดออกนี่ก็ต้องใช้เครื่องมือใช้ไขควงดันออกนิดนึงนะครับ ที่ถ่ายทำมือเดียวก็ไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนแบตตัวเก่าออกนะครับ ก็ไปซื้อของแท้เลยนะครับ ไม่ต้องสั่งของเทียมนะครับ ซื้อของแท้ของดีไปเลยครับ เพราะว่าเปลี่ยนครั้งหนึ่งอยู่ได้หลายปีนะครับ ก็ซื้อมาแล้วนะครับของ 7-Eleven ราคา 55 บาท CR 2032 นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาฝาปิดนะครับ ฝาปิดดันให้ลงล็อก แล้วก็เอาลูกกุญแจใส่กลับที่เดิมนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านก็ 120 บาทนะครับ อะไรที่ทำเองได้ก็ทำนะครับ บางทีร้านมันอยู่ไกลนะครับ เราทำเองได้ก็ทำครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยเด็กๆ